การให้การศึกษานั้น คือการแนะนำส่งเสริมบุคคลให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้ การคิดอ่าน การกระทำตามอัตภาพของตน โดยมีจุดมุ่งหมายในที่สุด ให้สามารถนำเอาคุณสมบัติทั้งปวงที่มีในตัว ออกมาใช้ให้เป็นประโยชน์ เกื้อกูลตน เกื้อกูลผู้อื่นได้ โดยสอดคล้องไม่ขัดแย้งเบียดเบียนกัน เพื่อที่จะได้อยู่ร่วมกันเป็นสังคมเป็นประเทศได้ พระบรมราโชวาท ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตร แก่บัณฑิตวิทยาลัยวิชาการศึกษาพิษณุโลก ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสิบหก เรียนท่านคณะกรรมการที่เคารพทุกท่าน โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม ขอนำเสนอผลงานนวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice ในชื่อ การพัฒนาการนิเทศภายใน โดยใช้ SRK Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC:LS ความสำคัญของนวัตกรรม จุดมุ่งหมายสำคัญของการปฏิรูปการศึกษา คือการพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่เรียกว่า Quality Education เน้นให้ผู้เรียนเป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข กำหนดให้มีระบบประกันคุณภาพการศึกษา โดยให้โรงเรียนมีการประเมินและปรับปรุงคุณภาพการศึกษาให้เป็นไปตามมาตรฐานที่กำหนด จึงจำเป็นต้องมีการนิเทศการศึกษาของสถานศึกษา โดยเฉพาะการนิเทศภายใน และนอกจากนี้ยังพบว่า นักเรียนประสบปัญหาในการนำความรู้และทักษะมาใช้ในการแก้ไขปัญหาต่างๆในชีวิตจริง จึงต้องดำเนินการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ของครู เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ประสานงาน และใช้ศักยภาพการทำงานอย่างเต็มที่ ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้บรรลุเป้าหมายของการจัดการศึกษา วัตถุประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณภาพการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ของครูผู้สอน สอง เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู สาม เพื่อยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียน สี่ เพื่อศึกษาความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป้าหมายเชิงปริมาณ ครูและบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนทุกคน ได้ผ่านกระบวนการนิเทศภายใน โดยใช้ SRK Model ผ่านกระบวนการชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ สรุปรายงานผลการศึกษาชั้นเรียนจำนวนหนึ่งฉบับ ครูมากกว่าร้อยละแปดสิบ สามารถออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ ผลิตสื่อการเรียนการสอน และมีผลงานวิจัยในชั้นเรียน เป้าหมายเชิงคุณภาพ ครูผู้สอน มีการพัฒนางานตนเอง ให้มีความรู้ความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ขั้นตอนการดำเนินงาน โรงเรียนมีนโยบายเกี่ยวกับการนิเทศภายในสถานศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนทุกด้าน โดยทุกขั้นตอนจะมีสังคมการเรียนรู้ แบ่งปันข้อมูลและช่วยเหลือกัน มีการใช้เทคโนโลยีและการสื่อสาร มาช่วยประสานงานและรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ โดยใช้เครือข่ายชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ ตามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นเตรียมการวางแผน ประชุมวางแผน วิเคราะห์สภาพปัญหาและความต้องการของผู้เรียนจากข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียน ดำเนินการอบรมพัฒนาครู โดยเน้นการอบรมเชิงปฏิบัติการในการออกแบบหน่วยและแผนการจัดการเรียนรู้ Active Learning สอง ขั้นดำเนินการ สองจุดหนึ่ง กำหนดวิธีการนิเทศเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ การนิเทศโดยเยี่ยมชั้นเรียน และสังเกตการสอนในวง พี แอล ซี อย่างน้อยสองครั้งต่อภาคเรียน และการนิเทศโดยทีมบริหาร สองจุดสอง ดำเนินการนิเทศตามปฏิทิน กิจกรรม พี แอล ซี แอล เอส Lesson Study ขั้น Study ศึกษานโยบาย วิเคราะห์หลักสูตร ศึกษาผู้เรียน ครู สื่อการจัดการเรียนรู้ ระบุปัญหาที่เกิดขึ้นจริงกับผู้เรียน ตั้งทีมพัฒนาแผนการจัดการเรียนรู้ และเลือกแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้น Plan เขียนแผนออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่เน้น Active Learning ออกแบบกิจกรรม เลือกใช้สื่อ ปรับปรุงแผนการจัดการเรียนรู้ร่วมกัน ตรวจสอบคุณภาพแผนการจัดการเรียนรู้ ขั้น Teach and Observe ครูนำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้พัฒนาร่วมกันแล้ว มาเปิดชั้นเรียน เพื่อนร่วมทีม พี แอล ซี ร่วมกันสังเกตการสอน เพื่อประเมินการสอน จับเวลาตลอดช่วงการสอน บันทึกคำถาม คำตอบของครูและนักเรียน และเก็บภาพการเรียนรู้ของนักเรียน ขั้น Reflect การสะท้อนคิดหลังเปิดชั้นเรียน สะท้อนผลการจัดการเรียนรู้ในประเด็นต่างๆ ดำเนินการประชุมสะท้อนผล ประกอบด้วย ให้ผู้สอน Model Teacher สะท้อนตนเอง สะท้อนว่าบรรลุตามที่ตั้งไว้หรือไม่ ผู้สังเกต Buddy Teacher สะท้อนผลสิ่งที่พบที่เกิดขึ้นจริงในชั้นเรียน ขั้น Revise สรุปถอดบทเรียนเพื่อค้นหานวัตกรรมการแก้ปัญหา ปรับปรุง พัฒนา สร้างองค์ความรู้จากการเปิดชั้นเรียน รายงานการศึกษาชั้นเรียน และรายงานวิจัยในชั้นเรียน นำไปเผยแพร่บนเว็บไซต์ของทางโรงเรียน สาม ขั้นติดตามและประเมินผล ทางโรงเรียนได้ทำการวิเคราะห์ข้อมูลผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนทุกรายวิชา เพื่อนำข้อมูลที่ได้ไปเปรียบเทียบกับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนในภาคเรียนต่อมา สอบถามความพึงพอใจของนักเรียนที่มีต่อกระบวนการจัดการเรียนการสอนของครู สรุปผลการนิเทศ เสนอต่อผู้บริหาร สรุปการวิเคราะห์จุดอ่อน จุดแข็ง ปัญหาอุปสรรค แนวทางในการวางแผนพัฒนาในปีการศึกษาถัดไป นำผลการนิเทศภายในเป็นข้อมูลสารสนเทศของโรงเรียนต่อไป ผลการดำเนินงานและประโยชน์ที่ได้รับ ผลที่เกิดกับผู้เรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนทั้ง แปด กลุ่มสาระหลัก โดยภาพรวมอยู่ในระดับปานกลาง ผลการศึกษาความพึงพอใจของนักเรียน ที่มีต่อกระบวนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูโรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม ภาพรวมของครูทั้งโรงเรียน นักเรียนมีความพึงพอใจในระดับดี เมื่อพิจารณาเป็นรายกลุ่มสาระการเรียนรู้แล้ว ปรากฏว่ากลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ค่าเฉลี่ยความพึงพอใจอยู่ที่ สี่จุดห้าห้า ระดับมากที่สุด ผลที่เกิดกับสถานศึกษา ผลการพัฒนาคุณภาพการออกแบบการเรียนรู้ของครูผู้สอน พบว่าในภาพรวมครูผู้สอนสามารถออกแบบการจัดการเรียนรู้อยู่ในระดับเหมาะสมมาก และเมื่อพิจารณาในรายกลุ่มสาระการเรียนรู้ พบว่าแผนการจัดการเรียนรู้ของครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาต่างประเทศ ภาษาไทย และคณิตศาสตร์ มีระดับความเหมาะสมมากที่สุดผลการพัฒนาคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครู พบว่าคุณภาพการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของครูในภาพรวม มีคุณภาพเหมาะสมอยู่ในระดับดีมาก โดยมีกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ และกลุ่มสาระภาษาไทย มีคุณภาพในการจัดการเรียนการสอนอยู่ในระดับดีเยี่ยม ผลที่เกิดกับชุมชน สร้างเครือข่ายความสัมพันธ์ในโรงเรียนที่แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น ระหว่างบุคลากรในโรงเรียน และสมาชิกในโรงเรียนใกล้ ปัจจัยความสำเร็จ เกิดจากการขับเคลื่อนของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาสุรินทร์ที่มีนโยบายภายใต้นวัตกรรม ที พี เอส Model ที่ดีมาก ในการพัฒนาคุณภาพการนิเทศภายในแก่โรงเรียน คณะผู้บริหารที่มีความเป็นผู้นำการเปลี่ยนแปลงตามลักษณะ Change คณะครูได้ดำเนินการตามแนวนโยบายของผู้บริหาร มีคุณลักษณะครูดี ผู้เรียนมีคุณลักษณะเด็กสเลน มีความใฝ่เรียน ใฝ่รู้ บทเรียนที่ได้รับ พบว่าการนิเทศภายในของโรงเรียนมีความเป็นรูปธรรมชัดเจนมากขึ้น มีระบบการทำงานที่ชัดเจน แนวทางในการพัฒนาเพิ่มเติมคือ สร้างกำลังใจและการเสริมแรงเชิงบวก ให้ครูมีกำลังใจในการพัฒนาห้องเรียนต่อไป การเผยแพร่ การได้รับการยอมรับ และรางวัลที่ได้รับ รางวัลของโรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัล โอเบก Awards รองชนะเลิศเหรียญทองอันดับหนึ่ง สถานศึกษายอดเยี่ยมที่ส่งเสริมการใช้นวัตกรรม พี แอล ซี ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการสอน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีระบบการบริหาร โดยระบบคุณภาพตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพแห่งสพฐ ระดับ โอ เบก คิว เอ รับโล่รางวัลโรงเรียนต้นแบบการขับเคลื่อนศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รางวัลผู้บริหารและครู นายสันนิธิเผ่าพันธุ์ ผู้อำนวยการ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาดีเด่น ประจำปีการศึกษา สองพันห้า ร้อยหกสิบสี่ นางรัชดาพรประคองชื่อ รองผู้อำนวยการ ได้รับโล่รางวัลรองผู้อำนวยการที่ปฏิบัติหน้าที่ดีเด่น ผู้บริหารทุกคนในโรงเรียนได้รับรางวัล Smart Director ถึง สาม ภาคเรียนติดต่อกัน คณะครูได้รับคัดเลือกเป็นครูสอนดี Smart Teacher อย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นทุกภาคเรียน นางสาวชุติมนต์โสชัยยัน ครูผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ได้รับรางวัล Active Teacher ในมหกรรมวิชาการสพมสุรินทร์ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รางวัลนักเรียน นายประพังกรสุภาวหา ผ่านการคัดเลือกเข้าอบรม โครงการโอลิมปิกวิชาการค่ายหนึ่ง สาขาฟิสิกส์ นายเมคินเชื้อไทยสงฆ์ผ่านการคัดเลือกเข้าอบรม โครงการโอลิมปิกวิชาการค่ายหนึ่งและสอง สาขาวิชาเคมี นายชยานนท์แสงสว่าง นางสาวทิพย์สุดางามนัก รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง รางวัลแข่งขันทักษะการประชันกลอนสด เด็กหญิงรสสุคนสันทารุณัยรางวัลชนะเลิศ การแข่งขันการอ่านเอาเรื่องสื่อสารได้ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย เนื่องในงานสัปดาห์วันวิทยาศาสตร์แห่งชาติ และสิรินธรวิชาการ โรงเรียนสำโรงทาบวิทยาคม จะมุ่งมั่นตั้งใจ พัฒนาคุณภาพการนิเทศภายใน เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาของโรงเรียน ให้มีความเจริญงอกงามในการเรียนรู้ การคิดอ่านของผู้เรียน อย่างเต็มกำลังความสามารถต่อไป ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่าน สวัสดีค่ะ